สวัสดีทักทายยามแลงครับพี่น้อง มาหาซื้อของครับวันนี้ พอดีลืมพี่น้องเอ้ย ลืมทำคลิป ส่งคลิปยาว แหม ขาดเป้าไปเลยครับพี่น้อง ก็เลยมาคุยกับพี่น้องตอนแลงจักนิดจักหน่อย พอได้ส่งงานเนาะพี่น้องเนาะ เอา จักรยานไฟฟ้าคือเก่าคือเดิมครับผม อยู่ในไต้หวันตอนนี้ก็กำลัง อากาศยังบ่ปานใดครับพี่น้อง ยังใส่เสื้อแขนสั้นได้อยู่ กำลังสบายๆ ครับผม แต่ก็หนาว แต่ก็หนาวอยู่ครับ แต่กำลังสบายนะครับผม ยังบ่ถึงกับแบบว่าใส่เสื้อแขนยาวนะครับ ใส่เสื้อแขนสั้นได้อยู่ครับตอนนี้ กำลังพอดีครับผม บ่คือเมื่อคืนครับ เมื่อคืนหนาว เซ็นครับ เมื่อคืนบ่ได้อาบน้ำ แต่มื้อนี้อาบเรียบร้อยแล้ว <laughs> โอ้ย เกี่ยวหยังกันเนาะ มาเล่าให้ฟัง เกี่ยวอิหยังกัน มาทักทายยามแลงครับพี่น้อง ให้กำลังใจพี่น้องตอนแลงเนาะครับเนาะ ตอนเช้าก็ให้กำลังใจ แล้วก็มาให้กำลังใจตอนแลงนำพี่น้อง ก็จั่งใดก็รักษาสุขภาพ ดูแลสุขภาพกันแหน่เด้อครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็อากาศหนาวแล้วครับผม เป็นกำลังใจให้คือเก่าล่ะครับผม บ่ว่าอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้ก็ให้กำลังใจกันครับ ตรงนี้ไฟแจ้งดีครับพี่น้อง มีทุกเสา ยังพอได้เห็นหน้ากันอยู่ ลม อ๋อ มาตรงนี้กำลังลมเข้าช่องมาวาบๆ เลย เชิงหนาวคือกัน นี่ครับสถานที่ก็ไม่มีอะไร นี่เป็นวัดครับเนี่ยพี่น้อง เป็นวัดในไต้หวัน ในไต้หวันนี่มีวัดเยอะครับผม วัดหลายพี่น้อง จักวัดหยังแน่ วัดหลายครับ รถหลายครับพี่น้อง ต้องระวัง เป็นกำลังใจให้พี่น้อง แล้วก็สิมาบอกพี่น้องว่าดูแลสุขภาพแหน่เด้อพี่น้อง จั่งใดก็สุขภาพสำคัญที่สุดครับผม ทานกระเทียมทุกวัน ปากจะได้เหม็น มีเรื่องเล่าให้ฟังพี่น้อง มื้อนี้เฮ็ดงาน <laughs> มื้อนี้เฮ็ดงานกับหัวหน้ากับบักอ้วนล่ะ แหม มันว่าผมปากเหม็นเนาะ เพราะว่าผมเป็นคนกิน ชอบกินตอนเที่ยง ตอนเช้าผมก็กิน ตอนเที่ยงผมก็กินนะ กินแล้วบ่ได้แปรงฟันตอนเที่ยงนะพี่น้อง กินแล้วบ่ได้แปรงฟัน <laughs> เฮ็ดงานนำกัน เป็นนำกัน โอ้ย มึงกินกระเทียมหลายบ่ ว่าซั่น มึงอย่ากินหลาย กินแค่นิดหน่อยก็พอ เวลาเฮ็ดงานมาคุยกันมันเหม็น ว่าซั่น <laughs> เหม็นกลิ่นกระเทียม บ่แม่นเหม็นกลิ่นปากเด้พี่น้อง เหม็นกลิ่นกระเทียมนะ มันก็บ่นให้ผม โอ้ย ต่อไปนี้มึงอย่ากินหลายเด้อว่ะ มันบอก แหมว่ะ ก็เลยแบบ แหม กระเทียมมีทั้งประโยชน์มีทั้งโทษ <laughs> เอ้า เว้าหลายยายห่าง เอาส่ำนี้ล่ะพี่น้อง ค่อยว่ากัน พ้อกันคลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้ อำลา คิดฮอดพี่น้องคือเก่าจ้า